เอาละครับกับสวัสดีทุกท่านน้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เข้าสู่ต้อนรับสู่ช่อง NAMEMIE HOLIDAY อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งหายไปนานมากๆนะครับ วันนี้ผมกลับมาในเกมที่มีชื่อว่า ARK Survival Evolved นะครับ ซึ่งเป็นเกมเอาชีวิตรอดในยุคดึกดำบรรพ์ยุคไดโนเสาร์นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ต้องมาทำการสร้างตัวละครก่อนเลยนะครับ โอเค เราก็ไม่ได้ปรับแต่งมากมายนะครับ เพราะว่าตัวมันเท่อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราจะตั้งชื่อไอ้ตัวนี้ชื่อว่าเควินนะกันนะครับ มาครับ ตอนนี้เรามาโปรที่เกาะแห่งหนึ่ง เก็บของก่อน นี่เรามีหินนะครับ ซึ่งเกมนี้จะมีเลเวลให้ด้วยนะครับ level up เราจะสามารถเอาอ่าไอแต้มตรงนี้มาแลกเป็น ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่แลกสิ มาอัพเป็นอ่าเราจะ craft อะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังเลเวลหนึ่งนะฮะ ยังอัพอะไรไม่ได้นะครับ ก็ต้องให้เลเวลมันอัพก่อนครับ ซึ่งเราต้องเก็บเลเวลจากการอ่าเก็บของอืมไปนี่ไง level up โอเค ผมจะอัพเป็นอ่าแบกของก่อน <laughs> เพราะว่าช่วงแรกเราจะแบกของได้น้อยนะครับ อืมตอนนี้ก็จะมีเบอร์รี่ เก็บไป เก็บไป เก็บไปเพื่อเพิ่มรีวิว โอ้มีนกโดโด้ด้วย อุ้ย อะไรครับเนี่ย โดโด้สามหัว อะไรครับเนี่ย โดโด้สามหัว โอเค โดโด้รวมร่างนี่คุณ ดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง craft ของ อันนี้มัน craft ยังไง โอเค ต้องมี อ่า ไอ้นี่ใบไม้ <laughs> แล้วก็ต้องมาต่อยเพื่อฟาร์ม โอเคได้ละ อุ้ย level up ด้วย อัพเลือดก่อน โอ้ย ตอนนี้เราจะสามารถเอาแต้มไปแลกเป็นเสื้อได้นะครับ เป็น craft เสื้อ ซึ่งซึ่งผมไม่ต้องการตอนนี้ไง เราต้องเอา spear ก่อนนะครับ เพราะเราต้องมีอาวุธในการที่จะเอาไว้ล่าพวกนกโดโด้มากินนะครับ เพราะว่าเราต้องกินข้าวด้วย ต่อไปเดี๋ยวผมจะต้อง อ่าทำขวาน อืม เราต้องเอาหินนะครับ อุ๊ย อะไรวะเนี่ย อยู่ดีขี้เอาขี้แตกรัวเลยทีนี้ จบแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปหาฟินก่อน ฟินก็จะอยู่ตรงหินนะครับ ซึ่งเราต้องเอาอีเตอร์มาขุด ต้องการเท่าไหร่ โอเค มันต้องการแค่หนึ่งอัน โอเค สวย ต่อไปก็จะเป็นใบไม้ เป็นฟาง โอเคได้ละ ขวาน ขวานนี่เราสามารถเอาไป ฟาร์มไม้ได้นะครับเราจะฟาร์มไม้ได้ง่ายขึ้น ไอ้พวก skin เนี่ยผมทิ้งก่อนดีกว่าเอ๊ะนี่แต่ ไอ้ดอกไม้ไฟขอเออ สวย ตอนนี้เราก็มีทั้งอีตื้อทั้งขวานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราฟาร์มไม้กันก่อน เราจะสร้าง spear กัน เราจะมาล่าพวกโดโด้เพื่อ up level ซะก่อนนะครับ ซึ่งเกมนี้มันสามารถจับไดโนเสาร์มาเลี้ยงได้ด้วยนะ แต่ตอนนี้ผมยัง น่าจะจับไม่ได้นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ยังไม่พอเราต้อง เลเวลเท่าไหร่วะเดี๋ยวนะเลเวลเก้าเออเราจะเอานี่ไป จับขาไดโนเสาร์ไม่ให้มันวิ่งนะครับเพราะว่าถ้าวิ่งเราจะวิ่งตามไม่ทัน สวยตอนนี้เราเลเวลห้าแล้ว นี่มี spear ครับถ้าเราฆ่าพวก โดโด้นี่มันจะได้เวลเยอะหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ไอ้เหี้ย จัดไปหนึ่งตัวโดโด้รวมร่าง ไอ้เหี้ย แตก น่าสงสารไอโด แล้วก็เนื้อมันก่อนนะครับ ซึ่ง เราสามารถเอาหนังของนกโดโดไป craft เสื้อได้นะครับตรงนี้มีหนังสติ๊ก slingshot เอาไปก่อน ครับเสื้อผ้าไปโอเค เรามาสร้างเสื้อผ้าต้องการอะไรไฟเบอร์ นี่ไงอันนี้ใช้หนัง อันนี้ก็ใช้หนังโอเคเราต้องการ ไฟเบอร์ ถุงเท้าเสื้อกางเกงไฟเบอร์ไม่พอโอ้โห เก็บต่อ ตรงนี้โอ้โหไอ้นั่นมันไปฆ่าโดโด้ทุกคนโอ้โหโอ้ต้องไปช่วยน้องแล้ว ไอ้เลว อยู่นี่เนอะ แตกไปไม่แตกชิบหายแล้ว นี่ เอาเนื้อหนัง ไม่โดโด โดโดโดดกาด ตายเลยโดโดไม่ตกน้ำตายเลยไอ้เนี่ย ไอ้พวกเลว ตอนนี้เราจะ ฟาร์มของไปก่อนนะครับเพราะว่าช่วงแรกไม่มีอะไรให้ทำนะ ต่อไปผมจะอัพเป็นอ่าวิ่งก่อนแล้วกันเอาไปหนีหนีไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์บางตัวแล้วก็สู้มันไม่ได้นะครับ อัพไปก่อนแล้วก็ต่อไปเวลเก้าสวย เราจะได้ไปจับ ไดโนเสาร์กันแล้ว ซึ่งตัวที่ผมจะจับคือไอ้พาราซอร์ตัวแรกเลยนู่น อยู่นู่นผมเจอแล้วพาราซอร์โอเคเดี๋ยวเราเดินไปหามันเลยดีกว่า มาแล้วนั่นไงพาราซอร์ สองตัวเลย เดี๋ยวผมจะจับสักหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อนว่า ตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวไหนเป็นตัวเมียนะเกมนี้มันมีทั้งไดโนเสาร์ตัวผู้ตัวเมียนะครับตัวนี้เป็นตัวเมียตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้เป็นคู่รักใช่ไหม ใช่ด้วยโอเค งั้นเยี่ยมเลยเราเวลเก้าหรือยัง ยังอีกนิดหน่อย แต่เราก็ ทำการฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับให้มันเวลเก้านะครับจะได้มีที่จับขาไดโนเสาร์นะ อ่าเรียบร้อยเรา level up แล้ว เข้า inventory เลย เดี๋ยวผมจะเพิ่ม อ่าเป็น วิ่งก่อนแล้วกัน เอา <laughs> ไว้หนีเอาไว้หนี ผมจะเอาวิ่งสักร้อยสี่สิบนะครับ ตอนนี้เรา สามารถ craft ที่ที่ดักขากับอานของพาราซอได้แล้วสูงไว้แต่หมดพอดี โอเคจัดไป ที่ดักขาครับ เราต้องเอาอันนี้มาด้วยนะ ค้อนไว้ทุบหัว อันนี้ craft ไปเยอะ สามอันเอาไว้จับขา โอเค เราจับพาราซอก่อน เราก็ดักขามันตีหัว ตี นี่ไง ตีเข้าไป เวลเก้าน่าจับง่ายอยู่ โอเคตีหัวมันไปเข้าไปนะครับตอนนี้ ทำให้มันสลบ นี่ไง แล้วก็จะทำการ taming เข้าไปใน Inventory แล้วก็ เอาเบอร์รี่เข้าไป โอเค ก็รอให้มันกินนะครับ นี่มันจะมีขีด taming ตรงนี้นะ ถ้ามันเต็มเราก็จะได้ พาราซอมาเป็นเพื่อนคู่ใจของเรา โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราต้องมาทำหาอุปกรณ์ทำอานก่อนนะครับ ซึ่งมันต้องการไม้สิบห้าแล้วก็หนังอีกแปดสิบโอเค ไม้ไม่ยาก ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้มันกินรอนะครับใกล้จะเต็มแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปหาหนังก่อน เอามาทำอาน โอเคครับ ตอนนี้เราก็สามารถจับพาราซอมา เป็นสมุนของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังหาหนังไม่ได้ไง แต่ผมมีวิธีนะครับที่ต้องฟาร์มหนัง แล้วก็แค่เรียกพาราซอมานะครับให้มาตรงนี้ นี่ไง เรามีเต่า เราสั่งพาราซอไปโจมตีได้ จัดไป ครับมันเออ เอาดิ อ๋อ ตอนนั้นไม่มาช่วย สวย เราก็ยืนมองครับ ดูดิ ใกล้จะตายแล้ว เอาเรื่อง สวยเลย แล้วก็ขุดเอาหนัง ไอ้เต่านี่น่าจะได้เยอะอยู่ อุ้ย ไอ้นั่นมัน โอ้โห มันมาโจมตี เฮ้ย สู้ได้ปะเนี่ย เฮ้ย เกือบตาย โอ้โห เลือดเหลือนิดเดียว เกือบแล้ว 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 เกือบพาราซอเราตายแล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็ ทำการทำอานก่อน อุ้ย level up ด้วย เดี๋ยวผมจะอัพเป็น ขีดหิว เพราะว่าหิวบ่อยซะเหลือเกิน อ่ะ แล้วก็ทุบ เอาเนื้อหนัง จากเตากันนะครับ โอเค ซึ่งพาราซอเราสามารถอัพเลเวลให้มันได้ด้วยนะครับ จะมี stat ตรงนี้ ผมจะ อัพเป็น stamina กับ ไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ไอ้หามแบกหามให้มันเยอะๆขึ้น เพราะว่าไอ้ตัวนี้ผมไม่เอาไปโจมตีแล้ว ผมจะเอาไปฟาร์มของนะครับ ซึ่งพาราซอเนี่ยเราสามารถเอาไปฟาร์มต้นไม้ได้ เนี่ย แล้วก็ฟาร์มเบอร์รี่ได้ด้วยนะ โคตรดี นี่ สวยเลยยังเอา โอเคเดี๋ยวตอนนี้ เราก็ต้องหาแหล่งกบดานก่อนนะครับเราต้องไปหาที่สร้างบ้าน ซึ่งเดี๋ยวผมจะ เดินหาอืมเดินหาก่อนหาทำเลดีๆนะครับในที่สร้างบ้านนะครับผมต้องการเป็น ที่โล่งนะเราจะไม่อยู่ในป่านะครับเพราะว่า ถ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาเราอาจจะไม่เห็นนะครับโอเคเดี๋ยวเราทำการเดินหากันนะฮะ โอ้ ข้างหน้า มีงู อุ้ย มีจระเข้ ทุกคนคิดว่าพาราซอตัวนี้สามารถสู้จระเข้ได้หรือเปล่าครับ นะเดี๋ยว คอยดูอุ้ยมันมีไอตัวเล็กที่มันสามารถกัดเราตกได้ด้วย โอเคเดี๋ยวเรากัดตัวใหญ่ก่อน เอาเรื่องโคตรแรงพาราซอไป แตกไปหนึ่ง ไอตัวเล็กนั่นอันตรายนะครับมันสามารถพุ่งกระโจนกัดเราและให้ตกจากหลังไอไดโนเสาร์ได้เลย ซึ่งเราจะตายเองนะครับถ้าเจอตัวเล็กมันมาแล้วมันจะพุ่งหรือเปล่ามันพุ่งมาแล้วไงชิป <laughs> ชิปแล้ว วันมัน ย่าไปนะ เออ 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 ทุบตรงตรงไปเออสวยพาราซอเราโคตรโหดคนไวตัว ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว ตายปะเนี่ย มีงูด้วยมีงูมาอุ้ยมันมาเยอะเกินอ่า โอเคครับเราก็ทำการวิ่งกลับมาที่เดิมนะครับเอามันมีจระเข้อีกตัวแล้วน่ะ เอาแล้ว โดนเกียน แต่พอเราพอเราซอเราน่าจะสู้ไหวอยู่นะครับ มันวิ่งหนีเลยดูดิ วิ่งหนีเลย สวยโอ้โหโคตรโหด มา ตามมาไอ้พาราซอตัวน้อย ซึ่งตอนนี้มันมีอ่ารูปเป็นไอ้ปิงขึ้นนะครับเพราะว่า ปิงกัดเราอยู่นะอืมเดี๋ยวเราก็ต้อง ก่อกองไฟแล้วเพราะว่าเราต้องการ เอาปิงออกนะครับ ซึ่งมันน่ารำคาญอุ้ยงู ไม่ได้จะจับจะเอาของ ไม่ได้จับเออเข้าไป inventory ดิเอาไหนวะ นี่ โอเคเดี๋ยวทิ้ง ไอ้ของไร้ประโยชน์ไปก่อนนะครับ เฮ้ยอะไรกัดวะเนี่ย เอาของมา เออโอ้โดนปิก โดนปิกกัดเต็มตัวเลยเอาจะเอามาทำไมเนี่ยปล่อยมันดิเออ ชิปแล้วไงโอเคแล้วขาดตูนเดี๋ยวทุบเอากัน โอ้โห ปิงก่อเต็มตัวเลยเดี๋ยวก่อกองไฟ กองไฟเอ๊ะเรามีไม้หรือเปล่า มีเยี่ยม นี่ครับการฆ่าปิงเราก็ต้องโดดลงไปในกองไฟเลยนะ นี่หายแล้วก็เอาพาราซอเรามาด้วยพาราซอเราน่าจะโดดกัดด้วยใช่ไหม โอเค เยี่ยมก็หายแล้วสวยเลย เดี๋ยวเราเอาเนื้อเราเอาเนื้อเรามากินด้วยนะ เอาเนื้อไปย่าง ตอนนี้ผมก็ต้องไปลงน้ำก่อนนะครับเพราะว่าตัวละครผมมันหิวน้ำนะครับเพราะว่า เราวิ่งมาไกลมากเลยตรงนั้นมีงูด้วยฮะ มันเห็นเราหรือเปล่าไม่น่านะไม่น่าจะเห็น ไม่เห็นก็แย่ละ จัดการมัน ไม่ไง นี่ไง ไททันโนบูอา ตัวโคตรใหญ่ ถ้าใครไม่ชอบงูเนี่ย อาจจะ แบบว่าไม่กล้าเล่นเกมนี้นะครับ ถ้าใครเป็นคนกลัวงู ดูงูมันใหญ่มาก เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเนื้องูไปด้วย แล้วงูมันมีเนื้อน่องด้วยนะมันมีเนื้อน่องได้ไงวะมันมีขาได้เลย อะไรครับเนี่ย งูมีเนื้อน่อง โอเคครับเราก็ทำการ ข้ามมาอีกฝั่งแล้วนะครับซึ่ง แถวนี้ผมคิดว่างูแม่งโคตรเยอะเลย มีงูเต็มไปหมดเลยดูโอ้โห มันเป็นป่าชายเลนไง งูมันเยอะนะครับดูดินี่ไงโอ้โหมาวิ่งมาก็เจอเลยฆ่ามันก่อน ฆ่างู ฆ่าหมดเลยตรงนี้ก็มี เฮ้ยงูมันฆ่า งูมันฆ่าหอยทากโอ้ อุ้ยตรงนี้มีคาโน่คาโน่แดง เหี้ยเลยไง ชิปหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาของก่อนอันนี้ของมีประโยชน์นะครับเราต้องการขี้ติน เอาไปค้าของด้วยโอเค ตรงนี้มีคาโน่แดง เราน่าจะสู้มันไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวโหด เราต้องการที่แบบว่าไอ้ ไดโนเสาร์นักสู้มาฆ่ามันแต่ตอนนี้พาราซอเราน่าจะไม่ไหวนะเดี๋ยวเรา เอาการไปหนีออกห่างออกจากมันอือ นั่นแหละ อย่าไปใกล้มันนะครับ คาโน่แดงก็มาว่ะ อยู่ตรงนั้นโอเคตรงนี้แหละผมว่าน่าจะสร้างบ้านตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรา ทำการถอนต้นไม้ออกจากที่นี่ นะ ขุดออกเลยเพราะว่ามันเกะกะบ้านเรานะครับ มา สร้างบ้าน แต่เราต้องอัพ อัพพวกนี้ก่อนอันนี้เป็นของจำเป็นเฮ้ยมีธนูแล้วสวย ซีเมนต์ แล้วก็พื้นบ้านนี่ไงสวยเลยกำแพง ประตู โอเคอัพได้แค่นี้ก่อน แต่เราจะทำการสร้างบ้านกันเลยนะครับ ตอนแรกๆผมจะ ทำไม่ใหญ่ เพราะว่า ของเรามันน้อยนะครับ เดี๋ยวผมมานอกรอบแล้วกัน นี่ เดี๋ยวสร้างตรงนี้ เดี๋ยวเอาต้นไม้ออกให้หมดนะครับ ซึ่งมันมีไดโนเสาร์ที่สามารถ ขุดต้นไม้ได้เยอะๆด้วยนะในเกมนี้ เดี๋ยวเราจะไปจับมันมานะครับ แต่ไม่น่าใช่ อี พี นี้ เฮีย raptor นี่ raptor ไดโนเสาร์นักสู้ อู้มาโคตรเยอะ raptor นี่คือแบบถ้ามีเยอะๆนี่คือดีนะ แต่ผมยังไม่อยากจับตอนนี้ไง อุปกรณ์ยังไม่พร้อมนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะเอา พื้นมาสักสี่อัน แต่ไม่พอไง ไม้เราไม่พอ โอเค เดี๋ยวตั้งตรงนี้เลย เย้สวย อุ้ยตรงนี้มีต้นไม้ขึ้น เก็บออกได้ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บอันนี้ออกก่อน เอาต้นไม้ออกก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะทะลุพื้นบ้านเรา มันจะไม่น่าดูนะ โอเค พื้น ขาดอะไร ขาดไม้ใช่ไหม ไม้อีก สี่สิบ ไป โอเค ดูเนื้อซีเนื้อ อีกสิบสี่นาทีเนื้อจะเน่านะครับ อีกนาน ซึ่งเนื้อนี่สามารถเน่าได้นะครับ แล้วเราก็สามารถเอาเนื้อเน่าไปทำเป็น ลูกดอกยาสลบได้ด้วย ซึ่งดีมากๆ นี่อัพเลเวลไปก่อน อ่าผมจะตั้งแคมป์ไฟ ตั้งแคมป์ไฟไว้ ข้างนอกบ้านนะครับ เราจะเผา เผาเนื้อไปก่อน แยกมาครึ่งหนึ่ง แล้วก็ไม้ ยี่สิบอัน เผาไปเลย เผื่อเราหิวนะครับ เราจะได้ มีของกิน ตอนนี้ผมต้องการทำธนูด้วย โอเค ขาดไม้สิบห้าอัน เราไปฟาร์มไม้ก่อนเลย โอเค น่าจะได้ละ สามสิบพอดี ปิ้นสามสิบ สามสิบเจ็ดดอก สวย นี่เอาเป็น ถือของได้เยอะขึ้น ถือของได้หนัก อืม วุฒเราปลดล็อกชุดแล้ว มี โอ้โห มีอันนี้ด้วย มีแพร นี่ไง เวลยี่สิบเอ็ดจะถึงแล้ว อีกนิดเดียวครับ เราก็จะได้ลูกดอกยาสลบ โอ้โห เผลอๆเรา เราสามารถไปฟาร์มไอตัวนั้นได้ใน อี พี นี้เลยเนี่ย เดี๋ยวผมต้องการฆ่าเด็กก่อน เราจะได้อัพเลเวลไปด้วยนะครับ กัดเข้าไป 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 ฆ่าให้เรียบเพื่อเพิ่มเวล เราได้มาหนึ่งเวลแล้ว อัพเลือด โอเค เหลืออีกหนึ่งเวลนะครับ เฮ้ยข้างบนนี่ตัวอะไรอ่ะ ขี้แตกอีกแล้วมึงท้องเสียปะเนี่ย ฮัลโหลโอเคมีเต่า ข้ามัน กัดเข้าไปกัดเข้าไปกัดกัด กัดโอ้โหเต่าโคตรถึก พอโซวิลอัพ เดี๋ยวเพิ่ม จะมีหน้ากับ เก็บของ เพราะเราจะเอาตัวนี้ไปวิ่งเก็บของครับโอเคอีกนิดเดียว เพิ่มไปแล้ว โอ้โหตรงนี้มีแมลงด้วยสวย ผมต้องการคิตินอยู่เลย เราฟาร์มคิตินไปเพื่อเอาไว้สร้างเกาะนะครับ คิตินเนี่ยของมีประโยชน์เลย เอามัน มัน มันแรงมันไปโอ้โหไปกัดไอ้นั่นกัดหมูป่า เฮ้ยตัวอะไรวะ อ๋อแมลงไม่ตายโอเค แต่เมื่อกี้ตัวที่มันตายไปไหนแล้ว เอาหายไปเลยโอเคไม่เป็นไรตอนนี้เรา level up แล้ว โอเค up เลือดไปก่อนโอเคครับตอนนี้เราก็ทำการวิว ยี่สิบเอ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะ up เป็น อ่าไอเนี่ยกระสุนยาสลบเออ เออแล้วก็เอาพวกนี้มาครับเพื่อให้ทำของเหล็กนะ งั้นจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับไว้ อี พี หน้านะครับซึ่งกระสุนยาสลบเดี๋ยวผมมานอกรอบอีกทีนะฮะโอเคคลิปนี้ก็ต้อง จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับกดคอมเมนต์ด้วยบลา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 นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็นั่นแหละบ๊ายบายครับผม